สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง UNSEEN Life พามาดูเมฆนะคะ เมฆตอนบ่ายโมงสี่สิบนะคะว่าเมฆบนท้องฟ้ามาลักษณะอะไรเห็นไหมคะ แดดร้อนมาก พระอาทิตย์เจิดจ้ามากเลยค่ะนะคะ แต่ละวันเมฆฟ้ามาไม่เหมือนเดิม บางวันก็มีสีสันมาสวยงามนะคะทุกคน บางวันก็เป็นเมฆขาวละมุน นี่คือปรากฏการณ์บนท้องฟ้านะคะ แต่ละด้านแต่ละทิศเมฆมาไม่เหมือนกันนะคะ กระจัดกระจายนะคะโอ้ยแดดร้อนมากปวดตามากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ปวดตาจริงๆ